ชาวบ้านกันได้เจอกันนะ ก็น่าอบอุ่นนะครับก็วัดเราวัดเดียวเกตสะพานสูงที่12 กามัสยิดนะครับก็ได้มาร่วมทำบุญกันอะไรกันนะครับพบปะกันพูดคุยกัน ก็อบอุ่นสำหรับยอดกฐินนะครับยอดกฐินตอนนี้ ฝากพุทธศาสนิกชนนะครับ ยังทำบุญกันได้ตลอดนะครับทำบุญกันต่อๆนะครับตอนนี้ท่านพุทธศาสนิกชนที่มางานทอดกฐินนะครับ ทางพระปีนี้ใช่ไหมปีนี้เนี่ยผ้ากฐินเรามีจำกัด นะครับคือจะมีตัวแทน นะครับจากกลุ่มต่างๆนะครับโดยเฉพาะประธานในงานอุปถัมภ์นะครับประธานอุปถัมภ์การจัดงาน ก็เป็นของเรียกว่าครอบครัว บัวศรีนะครับมีคุณณรงค์คุณจรูญคุณลำพึง เป็นตัวแทนวันนี้นะครับของตระกูลบัวศรีครอบครัวบัวศรี นะครับก็ได้ทำพิธีไปแล้วศาลาหนึ่ง นะครับแต่ว่า ปัจจัยหรือพุทธศาสนิกชนที่ ทำบุญนะครับเรียกว่าทำบุญพระกฐินสามัคคีวันนี้ นะครับยังสามารถทำต่อกันนะครับเราว่าเรายังไม่สรุปยอด จำนวนเงินกฐินที่ท่านทำบุญไปวันนี้ ดังนั้นก็เลยอยากจะบอกบุญกันนะครับกับงานกฐินวันนี้นะครับ ท่านที่มีความประสงค์จะ ทอดผ้ากฐินเนี่ยนะครับถวายผ้ากฐินเนี่ยให้ใช้การใส่ปัจจัย ลงในตู้ รับบริจาคนะครับบริเวณหน้าศาลาใหญ่นี่ นะครับเพราะว่าปีนี้เนี่ยเรารวบรัดไง นะครับมีตัวแทนอยู่13ผ้าไตร ผ้ากฐิน นะครับมีอยู่13ชุดเองนะครับแล้วก็มีตัวแทนของแต่ละที่ไม่ว่าจะเป็น หมู่บ้านบริษัทห้างร้านโรงเรียน นะครับก็ได้ส่งตัวแทนกันเข้ามาดูทั้งสำนักงานเขตด้วย นะครับต้องขอขอบคุณนะครับมี เดี๋ยวดูมีชื่ออยู่ นะครับก็ของอะไรอ่ะ ที่ก็ จากโรงเรียนกศนก็มีนะครับมีอาจารย์หนึ่ง นะครับกับ ทางกศนเขา นะครับเราก็มีไว้จดไว้ นะครับผู้อำนวยการกศนมาเองอาจารย์หนูก็สำนักงานเข้ามาให้ นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกันนะครับบอกบุญกันว่า ยอดกฐินปีนี้เรายังรอรับ แรงบุญแรงศรัทธาจากท่าน พุทธศาสนิกชนกันอยู่ นะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณร้านอาหาร ที่มาออกโรงทานวันนี้ ขอบคุณทางสำนักงานเขตสะพานสูง นะครับก็ขอขอบคุณท่าน นายสุชัยอมรดารารัตน์ผู้อำนวยการเขต นะครับนางปริศรา เนตรธาธรผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตนะครับก็ขอขอบคุณท่านสสประสิทธิ์มหมัด นะครับวันนี้ท่านก็นำทีมงาน มา ร่วมงานกับเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณท่านสสประสิทธิ์มหมัดนะครับ ท่านก็ได้มีอะไรท่านก็ได้ช่วยเหลือเราอะนะครับเพราะว่าท่านเป็นคนใกล้ชิดอยู่ในหมู่บ้านเรามานานละนะครับวันนี้ก็เห็นท่านพอดี นะครับท่านก็เข้ามาได้มาทักทายกับเรานะครับทางทีมงานทางวัด นะครับ เอาละครับ เดี๋ยว ด้านหน้านี่นะครับพุทธสาธารณชนที่มาร่วมงานทอดกฐินนะครับกองบุญหรือตู้บริจาค นะครับขอให้ท่านอธิษฐานนะครับ คิดว่าเราวันนี้ เราถวายผ้ากฐินกัน แต่ว่าเป็นความจำเป็นเนาะที่ บอกได้เลยว่าเราต้องดูแลในเรื่องความปลอดภัย นะครับและความปลอดภัยเนี่ย เริ่มที่ตัวเรา นะครับเป็นวิถีชีวิตใหม่ นะครับที่ทุกคนต้องร่วมแรงร่วมใจ ตั้งใจกันปฏิบัตินะครับที่เรียกว่า3อย่างคือ ใส่แมสล้างมือ เว้นระยะห่าง นะครับฝากกันไว้นะเตือนสติกันไว้ทำเพราะว่าโควิดเนี่ย มันจะอยู่กับเราตลอดไปและต่อไปนี้เหมือนไข้หวัดนกไข้โรคฉี่หนูอะไรพวกนี้แหละมันจะมีมากับเราตลอดเป็น เราต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่ในการดำรงชีวิตนะครับด้วยการ ตั้งการ์ดนี่แหละนะสรุปว่าตั้งการ์ดใส่แมสล้างมือเว้นระยะห่างเนี่ยเพราะทุกวันนี้เราต้องทำแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการร้านค้าหรือว่าในที่สาธารณะ ทุกคนจะต้องดำเนินชีวิตแบบนี้แล้วตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับเหมือนกับเพราะว่าโควิดเนี่ยจะอยู่กับเราตลอดไปแหละไม่ใช่ว่าหายไปเลยหรือสาบสูญไปนะเพราะว่าก็เหมือนไข้หวัดน่ะไข้หวัดนกหรืออะไรพวกเนี้ยไข้มาลาเรีย อย่างเหมือนกันตอนนี้โรคเอดส์ก็ยัง